ต่อตามนะคะชาติของเราเป็นไทยอยู่ได้จนถึงตัวเราทุกวันนี้ก็บรรพบุรุษของเราเอาเลือดเอาเนื้อเอาชีวิตและความลำบากยากเห็นเข้าแลกไว้เราต้องรักษาชาติ เราต้องบำรุงชาติเราต้องรักษาเผ่นินด้วยการนำเกษตรเอนซีเราต้องสร้างเศรษฐกิจพอเพียงให้สามารถขึ้นตนเองและสร้างความมั่งคั่งใหม่ให้แก่แผ่นดินไทยให้จงได้ trying to feel So much.